สวัสดีค่ะ เพื่อนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยเฉพาะท่านผู้บริหารสถานศึกษา รวมทั้งผู้ที่กำลังรับชมข่าวสารของสำนักงานกกส.อยู่ในขณะนี้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านเลขาธิการกกส.ท่านรองศาสตราจารย์ประวิตร เอราวัณให้มาสื่อสารให้ทุกท่านได้ทราบเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการที่กกส.ได้มีการปรับปรุงใหม่ซึ่งหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายดังกล่าวให้ใช้ในการพิจารณาย้ายผู้บริหารสถานศึกษาตั้งแต่การย้ายประจำปีพ.ศ. 2564 เป็นต้นไปค่ะโดยความเป็นมาในการปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายผู้บริหารสถานศึกษาในครั้งนี้ก็เพื่อให้สถานศึกษาได้ผู้บริหารสถานศึกษาที่มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาและการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล นำมาซึ่งคุณภาพผู้เรียนและคุณภาพครูในสถานศึกษา รวมทั้งเพื่อให้สถานศึกษาได้มีผู้บริหารที่มีประสบการณ์ในการบริหารที่ตรงตามความต้องการจำเป็น ของสถานศึกษาและมีความเหมาะสมกับขนาดและประเภทของสถานศึกษานั้นๆซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อทางราชการเป็นอย่างยิ่งดังนั้นเพื่อตอบโจทย์และเจตนารมณ์ดังกล่าวกกส.จึงได้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์วิธีการย้ายผู้บริหารสถานศึกษาในบางประเด็นเช่นการย้ายผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมีการปรับในประเด็นของการประเมินศักยภาพผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งเดิมให้อกสจ.เป็นผู้ประเมินศักยภาพของผู้บริหารสถานศึกษาที่ขอย้ายแต่ในครั้งนี้ได้กำหนดให้ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาและท่านศึกษาธิการจังหวัดในจังหวัดนั้นเป็นผู้ประเมินศักยภาพผู้บริหารสถานศึกษาที่ยื่นคำร้องขอย้ายตามองค์ประกอบที่กำหนดไว้ค่ะเนื่องจากเห็นว่าท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาเป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดกับสถานศึกษาน่าจะเป็นผู้ที่ประเมินศักยภาพผู้บริหารสถานศึกษาได้ตรงตามความต้องการจำเป็นของสถานศึกษานั้นได้เป็นอย่างดีค่ะประกอบกับในฐานะที่ท่านเป็นผู้บัญชาชั้นต้นท่านสามารถที่จะกำกับติดตามการบริหารงานตามที่ได้ระบุไว้ในวิสัยทัศน์ได้ซึ่งวิสัยทัศน์ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งในการประเมินศักยภาพผู้บริหารสถานศึกษาค่ะ สำหรับประเด็นที่2นะคะ เป็นเรื่องของการย้ายข้ามขนาดสถานศึกษาซึ่งเดิมไม่ได้กำหนดให้มีการย้ายข้ามขนาดสถานศึกษาเอาไว้นะคะแต่ในการปรับหลักเกณฑ์ครั้งนี้มีการกำหนดให้มีการย้ายข้ามขนาดสถานศึกษาได้มากกว่า1ขนาดแต่ต้องพิจารณาย้ายตามลำดับดังนี้ค่ะ ให้พิจารณาย้ายในขนาดเดียวกันหรือใกล้เคียงกันก่อน แล้วจึงพิจารณาย้ายข้ามขนาด 1 ขนาด จากนั้นจึงจะพิจารณาย้ายข้ามขนาด 2 ขนาด เช่น ตำแหน่งว่างในขนาดใหญ่พิเศษ จะต้องพิจารณาคำร้องขอย้ายจากขนาดใหญ่พิเศษและขนาดใหญ่ก่อนนะคะ หากไม่มีคำร้องขอย้ายในขนาดดังกล่าว ก็ให้พิจารณาคำร้องขอย้ายจากขนาดกลางไปขนาดใหญ่พิเศษได้ หากไม่มีคำร้องขอย้ายจากขนาดกลาง จึงจะพิจารณาคำร้องขอย้ายจากขนาดเล็กไปขนาดใหญ่พิเศษ ตรงนี้ก็เพื่อให้สถานศึกษาได้ผู้บริหารสถานศึกษาที่มีประสบการณ์การบริหาร โดยเฉพาะสถานศึกษาขนาดใหญ่และขนาดใหญ่พิเศษค่ะ สำหรับประเด็นต่อมาซึ่งเป็นการปรับหลักเกณฑ์การย้ายผู้บริหารสถานศึกษา ของทุกส่วนราชการนะคะ ในประเด็นของ การประกาศรายชื่อสถานศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ซึ่งเดิมกำหนดว่าการประกาศสถานศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษานั้น ให้ประกาศก่อนกำหนดการยื่นคำร้องขอย้ายประจำปีเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า 15 วัน ซึ่งจะประกาศได้ครั้งเดียว เพราะการยื่นคำร้องขอย้ายประจำปีกำหนดให้มีการยื่นคำร้องขอย้ายปีละ1ครั้งนะคะทำให้ในกรณีที่มีความจำเป็นที่ต้องพัฒนาสถานศึกษาตามนโยบายเร่งด่วน ไม่สามารถดำเนินการได้ หลังจากมีการยื่นคำร้องขอย้ายประจำปีแล้วนะคะ แต่ในครั้งนี้ก็จะปลดล็อกตรงนี้ค่ะ โดยหากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หรือส่วนราชการ เห็นว่าสถานศึกษาใดมีความจำเป็น ต้องพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ให้ประกาศสถานศึกษานั้นเป็นสถานศึกษาที่ต้องพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาได้ โดยความเห็นชอบของกสจ.หรืออกกส.ส่วนราชการแล้วแต่กรณีนะคะ เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า 15 วัน จึงจะพิจารณาย้ายผู้บริหารสถานศึกษานั้นได้ ในประเด็นต่อมามีการปรับในเรื่องขององค์ประกอบ ในการประเมินศักยภาพของผู้บริหารสถานศึกษาที่ประสงค์ขอย้ายนะคะ ก็เพื่อให้การประเมินศักยภาพ สะท้อนให้เห็นถึงความรู้ความสามารถ และศักยภาพในการบริหารของผู้ขอย้ายได้มากขึ้นนะคะ จึงกำหนดองค์ประกอบใหม่เป็นดังนี้ค่ะ 1. ความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการศึกษา 2. ประสบการณ์ในการบริหารสถานศึกษา 3. ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติงานในหน้าที่ หรือคุณภาพการปฏิบัติงาน 4. วิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการศึกษา 5. การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ และ 6. การประพฤติตน โดยยกเลิกองค์ประกอบ ภูมิลำเนาและความอาวุโสตามหลักราชการออกค่ะ นอกจากนี้ ยังมีประเด็นอื่น ๆ ที่มีการปรับ เพื่อให้สอดคล้องกับการปฏิบัติงานในสถานศึกษา และการดำเนินการ ในเรื่องของความก้าวหน้า เกี่ยวกับการมีและเลื่อนวิทยฐานะ เช่น ขยับช่วงเวลาในการยื่นคำร้องขอย้ายจากวันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคม เป็นวันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคม และให้มีการพิจารณาการย้ายครั้งแรกให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 กันยายน ซึ่งเดิมกำหนดให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 25 ตุลาคมนะคะ รวมถึงคุณสมบัติของผู้ที่ยื่นคำร้องขอย้ายในเรื่องของระยะเวลาการดำรงตำแหน่งในสถานศึกษาปัจจุบันนะคะ ในครั้งนี้ก็ให้นับถึงวันที่ 30 กันยายนของปีที่ยื่นคำร้องขอย้ายนั้นค่ะสำหรับรายละเอียดต่างๆ ส่วนใหญ่กำหนดไว้เช่นเดิม ทั้งนี้ท่านสามารถศึกษารายละเอียดของหลักเกณฑ์วิธีการดังกล่าว ได้ตามว 7/2564 และในการนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการย้ายผู้บริหารสถานศึกษาตามหลักเกณฑ์วิธีการดังกล่าว จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไปค่ะ